คดีหนึ่งค่ะ อันนี้ลวงเหมือนกันนะคะ คนร้ายเนี่ยเขาทำทีเป็นว่าขอเช่ารถตู้พร้อมคนขับ แล้วก็ออกอุบายให้คนขับรถตู้เนี่ยลงไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
ครับ
แล้วพอเขาลงไปซื้อของก็ได้ทีแล้วค่ะ ก็เชิดรถตู้หนีไป จับได้ในที่สุดนะคะ สารภาพบอกว่าก่อเหตุมาแล้วไม่ต่ำกว่า 4 ครั้งนี่ก็คือผู้ต้องหานะคะ นายพรมงคลดวงเนตรและนายนิคมทองโบราณ ถูกตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนนครบาลจับกุมได้ค่ะ หลังจากที่ใช้อุบาย ขโมยรถตู้รับจ้าง พร้อมรถตู้ของกลาง2 คัน พฤติกรรมก็คือหาข้อมูลเหยื่อที่ให้บริการเช่ารถตู้ผ่านทางเว็บไซต์ก่อนนะคะ แล้วพอได้ข้อมูลปุ๊บก็ทำทีเป็นว่าติดต่อขอเช่ารถพร้อมกับคนขับ บอกว่าจะให้พาไปต่างจังหวัด โดยจะเน้นภาคตะวันออกด้วยนะคะ จะได้สะดวกกับการนำรถไปขายต่อที่อรัญญประเทศค่ะ ระหว่างทางก็จะให้คนขับรถจอดรถ แล้วก็อ้างว่าไปรับญาติบ้าง รับเจ้านายบ้าง พร้อมกับออกอุบาย ให้คนขับเนี่ยลงไปซื้อของที่ร้านให้ พอสบโอกาสก็ขับรถหนีไปเลยนะคะ เบื้องต้นให้การรับสารภาพว่าทำมาแล้ว 4 ครั้งได้รถตู้ไป 4 คันค่ะ แล้วก็จะนำรถไปขายในราคาคันละ 220,000 บาท สำหรับแก๊งนี้เนี่ยเขาเคยมีอาชีพทำธุรกิจรถตู้แล้วก็เปิดอู่พ่นสีรถมาก่อนนะคะ จึงได้รู้วิธีในการขโมยรถเป็นอย่างดี เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนค่ะ
แก๊งนี้นะครับคือเช่ารถตู้แล้วก็ออกอุบายให้คนขับเนี่ยลงไปซื้อของนะฮะแต่ว่าคดีเก่าที่เกิดขึ้นมาประมาณสัก
ค่ะ
2-3 ปีที่แล้วคงจะจำกันได้นะฮะ เช่ารถกระบะ
ค่ะ
แต่ว่าคนร้ายเนี่ยนะเช่ารถกระบะแล้วก็ลงไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อให้กับคนขับ
ค่ะ
แต่ของที่ซื้อมาจะเป็นน้ำอัดลมจะเป็นกาแฟก็ตามเนี่ยเขาใส่ยานอนหลับ
อืม
อืม
แล้วก็ให้คนขับกินจนกระทั่งคนขับเนี่ยไม่ได้สติแล้วก็ขโมยเอารถไปนะฮะฉะนั้นพวกรถตู้รับจ้างกระบะรับจ้างนี่ต้องระวังนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องรู้เท่าทันนะคะอุบาย
ครับ
ค่ะ
เหล่านี้